สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามารู้จักกันนะคะ กับบอนสีฮกหลงค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แล้วก็ยังไม่เคยเลี้ยงนะคะ แต่ว่านี่คือบอนสีฮกหลงค่ะ เรียกว่าเป็นบอนสีชนิดหนึ่งที่สวยมากๆ แล้วก็บอกได้เลยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะแบบว่าหามาเลี้ยงไว้ค่ะ เพราะว่าบอนสีฮกหลงเนี่ยเป็นบอนสีที่มีพื้นใบการกัดสีที่สวยมากนะคะ ลักษณะของบอนสีฮกหลงเนาะเดี๋ยวเราดูกันใกล้ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของใบค่ะ ตัวนี้เป็นการกัดสีของบอนสีฮกหลงนะคะ สีพื้นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเป็นสีชมพูชมพูอ่อนๆนะคะ เป็นชมพูสดสวยสวยนะ ก็สดๆอ่อนๆเนาะประมาณนี้สีพื้นประมาณนี้ แล้วก็นะคะตรงสะดือนะคะ จะมีร่องตรงสะดือนะ เนี่ยค่ะ หู ยาวกว้างนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะที่เป็นกระดูกนะคะ กระดูกตรงกลาง ขาวนะคะ ขาวมาแบบนี้ แล้วก็มีเขียวค่ะ แล้วก็เป็นเส้นเขียวๆแบบนี้ค่ะ ใบจะเป็นลักษณะของบอนใบพริ้วนะคะ ใบพริ้วเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ เป็นรีแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆฮกหลงนะคะนะแล้วก็มาต่อกันที่ลักษณะของใบนะคะ ใบที่เดี๋ยวเราดูใบที่มันขึ้นมาใหม่ นะเดี๋ยวเราดูหลอดที่แทงขึ้นมาใหม่นี่คือยังไม่กัดสีนะคะ ยังไม่กัดสีเนาะนี่นะยังไม่กัดสี แล้วก็หลอดที่แทงขึ้นมาใหม่ ออกแบบนี้สีขาวนะคะ แล้วก็มาดูกันตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรานะคะมาดูนี่คือยังไม่กัดสีเลยนะ ใบเนี้ย แล้วก็ มีเป็นแบบนี้ ซึ่งจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันก็จะแบบแยกไม่ค่อยออกเหมือนกัน บางทีก็จะคล้ายๆกันกับเพชรพันล้าน แล้วก็คล้ายๆกับเรือนราหุลด้วยนะคะ มาดูสีของก้านนะคะ ก้านเนี่ยจะออกเป็นลักษณะคล้ายๆกับไม่ดำนะคะ แต่เป็นสีของก้านเหมือนสีบัวเขียวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นฮกหลงนะคะ ออกไม่เขียวนะ แต่แบบสีเหมือนกับ ก้านบัวนะคะ สีบัวสี ที่เป็นสายบัวนะคะ นี่นะนี่เป็นฮกหลงค่ะ ซึ่งเป็นบอนสีที่เป็นเรียกว่าบอนสีรู้สึกว่าจะสวยมากนะสำหรับแอดรู้สึกว่ามันสวย หลายคนบอกว่าอาจจะแบบ อาจจะแบบว่าธรรมดาแต่พอเนี่ยค่ะ พอกัดสีออกมาแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่นะ เป็นลักษณะของบอนสีฮกหลงค่ะ ใบพริ้วนะ ใบพริ้วนะ ดูตรงก้านตรงนี้ ด้านหลังใบ แบบนี้เลย สวย น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นราคาไม่แรงนะ ราคาไม่แรง แล้วก็สามารถเลี้ยงไว้แบบดูเป็นราชินีแห่งไม้ใบนะคะ บอนสีที่แนะนำเพื่อนๆค่ะวันนี้ สวยมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีฮกหลงอยู่กันบ้างคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็เพื่อนๆใช้ดิน ใช้พวกใบไม้อะไรมา เนี่ยค่ะ ไว้ตรงบริเวณ หน้ากระถางเนาะ แบบนี้นะคะ จะช่วยให้เกิดความชื้นได้มากขึ้นนะคะ ฮกหลง นี่ค่ะ ก้านจะออกไปแบบทางสี บางพอก้านแก่หน่อยค่ะ เขาก็จะออกไปทางคล้ำๆหน่อยนะคะ เป็นสีสายบัวค่ะ ออกไปค่ะ แต่ว่าตรงบริเวณด้านบนก็ยังเป็นสีเขียวนะ เนี่ยค่ะ ตรงใกล้ๆกับใบกอใบเนี่ย ติดกับใบนะคะ ก็จะออกเป็นคล้ายๆกับสีเขียว บอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่แนะนำค่ะ สวยมาก นี่นะคะ ชัดๆเลยก็คือเป็นสีของก้านนะคะ ของลำต้นนะ ของฮกหลงค่ะ บอนสีฮกหลงค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ เลี้ยงฮกหลงช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สวยไหม มีการกัดสีหรือยังนะคะ พิมพ์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ